กลับบ้านครับ โอ้ย หมานคัก นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง หามาโดนแล้วครับแบบนี้ อันนี้ครับ มันๆ ครับพี่น้อง เอาได้แล้วนะ ครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้บ่าวโชคกับสาวเขียวครับ กะพามาหาเห็ดคือเก่านะครับ กะมื้อนี้ก็จะเป็นเห็ดระโงกนะครับ กะหามาได้จักหน่อยละครับ กะนี่อยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ มื้อนี้ก็มีเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครับ กะหาเบิ่งว่าจะหมานส่ำใดครับพี่น้องครับ ดอกแรกครับ ดอกแรกที่ไทย ครับ ดอกตูมพี่น้อง ดอกไข่ ดอกไข่ นะครับ ดอกไข่ครับ สองไข่ ครับ เห็ดเพิ่งออกครับพี่น้อง ภูนี่ก็ภูสูงเนาะ สาวเขียวเนาะ
แม่นจ้า
ภูสูงครับ ขึ้นมาก็โอ้ เมื่อยครับ กว่าจะถึงเด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง งามๆ สองไข่ ครับ เริ่มมันแล้วครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องเอ้ย หามาโดนแล้วครับแบบนี้ อันนี้ครับ มันๆ ครับพี่น้อง เอาได้แล้วนะ นี่ครับพี่น้องเอ้ย ครับ มันๆ แล้ว สาวเขียวมันแล้วครับ มื้อนี้
เก็บนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ครับ ครับ นี่ครับ ดอกงามๆ ถ้าเอาไว้จักหน่อยกับเจ้าถิ่นเพิ่นจะกินได้ครับเนี่ย พุ่นครับ ฟังพุ่นอีกครับ สี่ห้าดอกครับพี่น้อง ครับ มาดอกนี้ก่อน งามๆ ครับ อุ้ย จ้ะ คักคักคัก แบบนี้แหละแนวหาพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวไปทางพุ่นครับพี่น้อง หลายอยู่ นี่ครับพี่น้อง สองดอกครับ ครับ งามๆ ครับพี่น้อง โอ้ มาเกิดจังสีเนาะครับเนาะ โอ้ ชุดนี้หมานครับพี่น้อง หมานคัก หมานคัก
งามๆ เลยจ้ะ
ครับ งามๆ ครับพี่น้อง ครับ ไข่ใหญ่ดีอยู่ครับ
เออ โดดเดี่ยวแท้เนาะเนาะ
ครับ สาวเขียวว่าพอแล้วครับพี่น้อง ดอกใหญ่บ่ ใช่ละ
เด้ โอ้ โอ้ ดอก
นี่ครับ กำลังโผล่พี่น้อง
จ้ะ เห็ดระโงกขาวจ้ะ
เห็ดระโงก เห็ดระโงกล้วนๆ ครับมื้อนี้ส่วนมาก
ได้ไข่หนึ่ง
ฮะ อีกไข่หนึ่งเด้ โอ้ ใกล้ๆ กันพี่น้อง เรียกว่ามีไข่เดียว มีสอง บ่าวโชคเห็นนะครับ อันนี้ครับ งามๆ ครับ ครับ งามๆ พี่น้อง ครับ นี่สองดอกครับ จังสีมีกำลังใจครับพี่น้อง นี่ครับ คูเลย ครับ ฝั่งนี้อีกครับพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งนี้อีก นะครับพี่น้องเอ้ย ไข่เหลืองๆ งามๆ ครับ จิ้มมันไปเลยครับ ว่าแต่ให้พ้อครับพี่น้องแบบนี้ ครับ อุ้ย หกเจ็ดดอกครับ มันๆ
จ้ะ
ครับ เต็มกำมือครับ ครับ สามดอกครับ งามๆ ส่ำนี้ก็ว่างามแล้วนะครับ สำหรับดินแดนที่เห็ดประมาณนี้เนาะครับเนาะ เป็นบางพื้นที่ครับ บางพื้นที่ก็ดอกใหญ่ดอกน้อย สีเหลืองก็ประมาณนี้เห็นบ่ดอก
แม่นจ้ะ ประมาณนี้แหละ
ครับ
นี่ก็ถือว่างามอยู่จ้ะ
ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง สามดอกครับ ใกล้เคียงมีบ่สาวเขียว นี่ครับ งามๆ พี่น้อง ไข่ใหญ่ๆ ครับ ถ้าบานนี่คือสิดอกใหญ่ครับเนาะ ซ้ำเนี่ย
ไข่เห็ดระโงกขาวจ้ะ ใหญ่ๆ
อยู่นำหลืบหินแบบนี้แหละพี่น้อง ครับ งามๆ
เห็ดก็เกิดเดี่ยวๆ จ้ะ บ่มีหมู่เลย
ช่วงที่เป็นหมู่ก็ดีครับ บ่หมู่ว่าแต่มีครับ เก็บได้เบิดแหละครับพี่น้อง นี่ครับ พื้นที่ก็เป็นแบบนี้ครับ ครับ แบบไข่พี่น้อง
เห็ดระโงกขาวจ้ะ
กำลังออกครับ ย่างไปไกลบ่มีครับ ก็เลยกลับมาหม่องที่แรกครับ ดอกบานครับ ดอกบานก็ตัด หักเอาพี่น้อง ครับ ก็ได้เห็ดประมาณ เห็ดระโงกประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ส่วนมากก็จะมีแต่เห็ดระโงก ก็มีเวลาหาบ่หลายครับ 2-3 ชั่วโมงพี่น้อง นะครับ สวยๆ ครับ คือมาเกิดอยู่จั่งซี้เนาะ นี่เนาะเห็ด นี่ครับพี่น้อง เกิดอยู่โขดหินไหมครับ เห็ดระโงกเหลือง ก่อนกลับบ้านครับ ครับ มาเจออยู่ในหลืบครับ นี่ครับ สี่ดอกรวดเลย
ไข่หนึ่งงาม
ๆ ครับ ครับ อันนี้บ่เอาแล้วครับ เอาแต่ขา
แยกดอกแยกขาจ้า ดอกบาน
เบิ่งดีๆ ครับ เป็นในซอกหินครับ มีขี้เข็บ มีหยังบ่ โอ้ย จังไหนเนาะนี่
งัดหินออกได้บ่ ดึงหินดู
ครับพี่น้อง โอ้ เอาไปจั่งซี้เอาเนาะ
จังซั่นล่ะ ไปเลย บ่มุ่นดอก
ได้อยู่ครับ โอ้ งามๆ ครับนี่ โอ้ มันๆ ตัวนี้ ครับ อยู่ในหลืบหินพี่น้อง อันนี้ครับ งามๆ ครับ ตัดเลย ครับ อยากกินส่วนพี่น้อง ครับ ทางในครับพี่น้อง ครับ ก่อนกลับบ้านครับ อ่ะ อันนี้เอาไว้นี่ละ สวยครับ นี่ใกล้ๆ กัน โอ้ย เป็นตาหาอีกแท้
หาเบิ่งตัว
ครับ ถ้าเห็นเห็ดแบบนี้กับมันครับพี่น้อง ครับ ก่อนกลับบ้าน ครับ งามๆ ครับพี่น้อง ก่อนกลับบ้านครับ โอ้ย หมานคัก นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง
โอ้ย ตาย
ครับ หามาโดนแล้วครับแบบนี้ ครับ งามๆ ครับ ใจเย็นสาวเขียว ใจเย็น <laughs> ครับ ได้จังซี่จัก 10 ดอกนี่คักพี่น้องเอ้ย โอ้ย หมานคัก เอาละ เกือบกลับบ้านแล้วพี่น้อง นี่ครับ มันๆ ครับ อยากได้แบบนี้แหละ เอาเลยสาวเขียว โอ้ย มันๆ ครับ ได้ซ้ำนี่ 10 ดอกนี่ ผมว่าได้เป็นโลแล้วครับเนี่ย ที่ได้เป็นโลแล้ว นี่ครับ ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ครับ งามๆ ครับพี่น้อง สามดอกเรียง อันนี้ครับ สวยๆ สามดอกครับ งามๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง หมานต่อเนื่องครับ ก่อนกลับบ้านครับ เห็ดอยู่หม่องทางขึ้นทางลงนี่ครับพี่น้อง คนย่างกายไป ผมก็ย่างไกลครับ ย่างกายไปทางไกลครับ กลับมา มาเจอเนี่ยครับ หม่องทางขึ้นทางลงนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้อง เต็มเลยครับบาดนี้ รู้สึกว่าหนักเลยครับ มีดอกใหญ่ๆ มา 10 กว่าดอกนี่ ผมว่าได้เป็นโลครับ เฉพาะดอกที่ได้ใหม่ครับนี่ครับ ดอกใหญ่ๆ นี่ว่าเกือบโลครับ เจออีกแล้วครับ สาวเขียวอยู่ไกลครับ บ่าวโชคอาจจะเก็บเลยครับ บ่มีมีดครับ นี่ครับพี่น้อง งามๆ ครับ นี่ครับ ตัวนี้แบบไข่ครับ หาไข่รวดเด้อพี่น้อง ครับ ไข่ใหญ่ๆ นี่ครับ ส่ำไข่ไก่เลย ครับ แล้วก็มาพี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่หนึ่ง โอ้ สี่มันตัวไหน กำลังออกอะไรพี่น้อง เดี๋ยวสาวเขียวจะเคลียร์ให้เบิ่งครับ ครับ กำลังออกอะไร โอ้ มันเป็นเชื้อเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเชื้อเรื่อยๆ ครับเนี่ย อันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ขาวๆ นี่ครับ ใกล้ๆ กันเนี่ย เอาแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ ดอกน้อยเดี๋ยวให้ผู้อื่นเพิ่นมา เพิ่นก็สิโชคดีไป มื้อแลงนะครับ มันๆ ครับ หกไข่ครับ โอ้ หมานแล้วครับ หมานทั้งเห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งก็มี โอ้ คักคัก มันอยู่ครับแบบนี้ครับ เมื่อยตอนที่ย่างไปไกลๆ ครับพี่น้อง ก็เลยกลับมาหม่องเก่าครับ กลับมานี่บ่ผิดหวังครับนี่ ครับ เต็มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ งาม
ๆ กลับบ้านแล้วจ้า
ครับ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับนี่ มาหมานอยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ นี่ครับพี่น้อง ได้อยู่ประมาณสัก 2 โลได้อยู่เนาะ
จ้า
หนักอยู่ครับ เฉพาะ 10 ดอกนี่ครับ ผมว่าเป็นโลแล้วครับพี่น้อง ครับ ก็หมานๆ อยู่ครับ ครับ มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับ บ่าวโชค สาวเขียว ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ไปพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวบ่าวโชคจะพาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าล่ะครับ
จ้า
มีเวลาก็จะมาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ